แท็กสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาครับนี่ครับเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์ครับและไม้คิว ด้านหลังมีหมายเลข8นะครับเต็มปลอกครับยกมาที่โค้ง3โกยุนิ่งมากครับโกยุนาคากาวะโค้ง11แล้วอีกหนึ่งโค้งเท่านั้นมาดูโค้ง12ครับคุณผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้แหละนะครับยกมามีไม้คิวอยู่ในกลุ่มนี้ไม้คิวจะเข้าได้ไหมครับ เสียบมาได้ไหมดูเหมือนจะ โอ้ยปรากฏว่าไม่ทันครับ แม่น่าเสียดายครับ โกยุนะครับก็ว่าคว้า winner podium ครับในขณะที่เบซ่าอัลเมอร์อัลวีเซลครับจบอันดับที่2ครับ โอ้โหธนชัดปทุมทองอันดับที่6นะครับเตชินอินภัยน้องไบรท์จบอันดับที่7นะครับประพัฒน์อ่อนศรีอันดับที่8กฤษดาธนโชติ
อ่า
เอาโกยุแตงยัว
ไม่
ขอบคุณขอบคุณใครมั่งใครได้ด้วยไหม
โอเค ขอบคุณไทยฮอนด้า
นี่โอ้โหผู้ชัดด้วย